สวัสดีครับ นี่คือ insight News ทิมพิธาสะดุ้งแรงหลุดชื่อแอฟ เจอพิรุธเต็มๆ ก่อนประกาศลั่นสถานะกลางเวทีทำเอาโดนแซวเพียบหลังทิมพิธาเลิ่กลั่กกลางเวที หลุดชื่อแอฟ งานนี้ชาวเน็ตเจอพิรุธเต็มๆ เอ๊ะ ไหนใครร้อนตัวนะ เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้กำลังโดนจับกระแสจิ้นคุณแม่คนสวย แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ แม้จะออกมาบอกว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ก็ไม่พ้นกระแสจับจิ้น อยากให้เลื่อนขั้นจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง ล่าสุดทางด้านทิมพิธาได้รับแอปเปิลเป็นของฝากที่มีประชาชนนำมาให้ ก่อนที่เจ้าตัวจะชูขึ้น พร้อมกับกล่าวว่าแอปเปิลครับผม แอป เอ้ยอะไรเนี่ย แอปเปิลเฉยๆนะครับ ไม่มีนัยยะอะไรใดๆนะครับ นี่พรรคส้มใส่เสื้อส้มมา ให้แอปเปิลมา หมายความว่ายังไง ก็บอกว่าโสดสนิทสิทธิ์สายหน้า ปัดโธพร้อมกับยิ้มกลุ่มกลิ่ม ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบ เห็นแอปเปิลแล้วสะดุ้ง ปกติไม่เคยกลัวใครพร้อมบวกหมด พอพูดว่าแอปสะดุ้งสุดตัวเลย สงสัยจะเผลอตัว นึกว่าคุยกับแอปอยู่ เล่นตัวเองตลอด ยังไม่มีใครแซวอะไรเลย คลิคลิพิรุธค่ะ มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าพิรุธ พ่อใจเย็นๆ ฮ่าฮ่าฮ่ายังไม่มีใครสงสัยอะไรเลยพ่อ พ่อเนี่ยพิรุธฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ